สวัสดีครับ อยู่กับเกม Path of Exile อีกแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นไกด์แนะนำ map แรกที่เราจะประเดิมก็คือ Underground Sea โดยเป็น map level 70 สำหรับการจะใช้ map ได้นั้นต้องนำ map ที่มีอยู่ไปใส่ใน map Device Map Device จะใช้ได้ตัวละครจะต้องจบเกมระดับความยาก Cruel ถึงจะใช้ Map Device ได้นะครับ สถานที่ลักษณะของ map ก็คือ The Den ใน Act 2 ในโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง ระดับความยากของ Underground Sea อยู่ในระดับปานกลางไม่ยากจนเกินไป การโจมตีของ monster ส่วนใหญ่จะเป็นกายภาพและ projectile ถ้าตัวละครมีความบางหรือหลบหลีกน้อย แนะนำให้พกขวดเพิ่มเกราะ 3,000 หรือขวดหลบหลีกมาด้วย จะช่วยได้ดีทีเดียว เพราะแบบค่อนข้างแคบทำให้การเดินหลบการโจมตีของ monster ทำได้ยาก มาในส่วนของบอส ถึงแม้ map จะมีระดับถึงเลเวล 70 ใน patch 1.3 แต่ความยากของบอสนั้นอยู่ในระดับที่ง่ายมากๆ เพราะบอสไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ระยะ skill ของบอสไม่กว้าง skill ที่บอสใช้ Shock Nova และ Spark ซึ่งเป็น skill ธาตุไฟฟ้า ถ้าตัวละครมีการธาตุไฟฟ้าที่ต่ำเกินไป แนะนำให้พกขวดกันธาตุไฟฟ้ามาด้วย แค่นี้เราก็จะฆ่าบอสได้อย่างง่ายดาย ขอให้สนุกกับการฟาร์มไอเทมและเก็บเลเวลนะครับ สวัสดีครับ